กยทนะครับที่ขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับโดยจัดทำ Mobile Unit เป็นรถจัดเก็บค่าธรรมเนียมการส่งออกยางหรือ Cess ซึ่งจะมีการกระจายไปยังด่านศุลกากรที่มีการส่งออกและมีการจัดเก็บเงิน Cess เริ่มใช้งานใน 1 ตุลาคม 2567 นะครับเรื่องนี้ครับรองผู้ว่าการด้านบริหารการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท คุณโกศลบุญคงกล่าวว่ากยทได้จัดทำรถ Mobile Unit ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart Cess เป็นรถปฏิบัติการตรวจสอบและชำระเงินค่าธรรมเนียมส่งออกยางพาราหรือ Cess ครับซึ่งจะมีการเริ่มใช้งานในปีงบประมาณ 2568 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้เป็นต้นไปครับรถ Mobile Unit ประกอบด้วยเครื่องชั่งเคลื่อนที่ระบบ GPS Tracking แล้วก็ระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างใบรับชำระค่าธรรมเนียมและใบกำกับและใบขนสินค้าขาออกครับเมื่อชำระค่าธรรมเนียมในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกยทแล้วนะครับก็จะมีการสุ่มตรวจน้ำหนักที่ชำระค่าธรรมเนียมในระบบกับน้ำหนักที่ขนส่งจริงผ่านเครื่องชั่งของกยทเพื่อตรวจสอบให้น้ำหนักถูกต้องตรงกันครับถ้ามีน้ำหนักเกินจากที่ชำระค่าธรรมเนียมไว้ก็จะมีการออกใบแจ้งหนี้ให้กับผู้ประกอบการชำระเพิ่มนะครับโดยกยทจะไม่มีการรับเงินสดใดๆและจะทำให้การชำระค่าธรรมเนียมให้กับกยทง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและรวดเร็วขึ้นด้วยครับ
ชนิดยางความถูกต้องของน้ำหนัก การที่จะขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ก่อนที่จะมีผ้าคลุมเนี่ยเราได้เห็นของจริงๆว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่ามันเป็นยางถูกชนิดไหมและน้ำหนักตรงไหมอันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ตลอดเวลา